พิมพ์ตัวเนี้ยนะครับ ถือว่าปั๊มองค์เนี้ยมาได้ 5,000 องค์นะฮะ มันก็ต้องทำไมครับพิมพ์ลักษณะนี้ย่อมเหมือนกัน เพราะมันเกิดจากบล็อกแม่พิมพ์เดียวกัน โอเคนะครับเกิดจากบล็อกแม่พิมพ์เดียวกัน จะแต่งเป็นบล็อกอื่นบล็อกอะไรจะถอดไปบล็อกอื่นก็ว่ากันไปนะครับจะเป็นพิมพ์นี้ อันนี้มีหูสองข้างเห็นไหมพุทธศิลป์ก็ต่างกัน ความหนึกแก่งก็ต่างกันเห็นไหมครับเนื้อหา อันนี้ใกล้เคียงกันเนื้อหาจะออก คนละพิมพ์ไหมก็คนละพิมพ์ นะครับ คนละบล็อกแล้วกันคนละบล็อก ก็จะเรียกพิมพ์ใหญ่พระประธานพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มพิมพ์ใหญ่เกศจรดซุ้ม หรือแม้กระทั่งทุกวันนี้นะอย่าง ของอาจารย์โจ๊กแล้วกันนะครับขอเอ่ยชื่อนิดหนึ่งนะท่านทำดีมากท่านก็จำแม่นนะผมไม่ค่อยจำนะครับ ผมก็อะไรดิพิมพ์ใหญ่สุโขทัยกำแพงเพชรพิมพ์ใหญ่ อู่ทองศิลปะเชียงแสนอะไรของท่านนะไปเรื่อยนะครับเยอะแยะเลยก็โอเคใครจำได้ขนาดนั้นก็โอเค นะ คือพิมพ์ใหญ่ก็พิมพ์ใหญ่ พิมพ์พระประธานพิมพ์เกศทะลุซุ้มพิมพ์อะไรเนี่ยมีหูนะ มาเราได้ศึกษาเนี่ยในวงกว้าง นะครับมันทำให้เราเปิดโลกทัศน์เลยนะครับ ว่าพระสมเด็จเนี่ยมันไม่ได้มีแค่พิมพ์ใหญ่พิมพ์ปกโพ พิมพ์ฐานแซมพิมพ์เส้นได้พิมพ์อะไรอีกอะ ที่มี5พิมพ์ที่เขาบอกกันนะที่ก็เล่นหามันไม่ใช่ไงมันทำให้เรา เปิดโลกกว้างในเรื่องของการศึกษา บางทีเรามีเฮ้ยมันก็เก่านี่ทำไมไปตีเก๊อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บอกว่าผิดพิมพ์ผมบอกมันไม่ใช่เลย นะครับ อันนี้อะไรเกศโยพิมพ์ใหญ่เกศโย เกศสะบัดก็แล้วแต่ อันนี้ก็เกศทะลุซุ้มศิลปะหน้ากลมอ้วนยังไงก็ว่าไป ผมก็จำไม่ได้นะพิมพ์ใหญ่อย่างเดียวอันนี้คือพิมพ์เดิมอันนี้หลังหนังสือจีนนะครับทันนะครับผมจะบอกให้ พิมพ์นี้ทันยุคนะหลังหนังสือจีนเนี่ยเป็นหลักฐานอย่างดีเลยนะครับอันนี้ก็ส่วนใหญ่จะอยู่ในกุบางขุนพรหมนะครับหมึกก็หายไปหมดแล้ว นะครับมีหมึกเปล่านี่ไม่มีหมึกนะ ครับก็อาจจะเป็นในเรื่องของกุเก่าว่าตกดินเหนียวอะไรเงี้ยนะ เนี่ยครับ บางขุนพรหมอันนี้หมึกจมไปแล้ว นะครับบางขุนพรหมเหมือนกัน นะ พระเครื่องเนี่ยถ้าเราเข้าใจวิธีการสร้างเนี่ยผมว่า เราจะเข้าใจวิธีการเล่นหาพระเครื่องนะครับ คุณต้องแยกแยะในเรื่องของพาณิชย์ก่อนนะ อย่าไปเอาหนังสือตำรานั้นมาใช้ในการดูนะครับ ผมบอกว่าพระเครื่องเนี่ย มันไม่ได้เหมือนกัน 100% ทุกองค์ถ้าคุณเจอ 100% คุณต้องพิจารณาให้ดีถ้ามันบล็อกเดียวกัน สร้างพร้อมกันย่อมคล้ายกันเอาง่ายๆใช่ไหมแต่คุณหมออยู่